กลับมาว่าแบบมาด้านหลังก็มันจะมีเบรกเกอร์สีฟ้าอยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวเบรกเกอร์สีฟ้านี้
ขายสองตัว
อ๋อสีฟ้านะ โอเค
On เบรกเกอร์นะ on เบรกเกอร์สีฟ้านี้ ปุ๊บ on เบรกเกอร์สีฟ้าปุ๊บรอสักประมาณ30วิ พอไอ้ใบสีส้มนี้ตัวสีส้มนี้
อ่า
มันหยุดกระพริบ
โอเค
พอหยุดกระพริบปุ๊บไอ้ตัวสีส้มมันนิ่ง เราก็กด on แช่นะครับมันจะมี on แล้วก็ off แล้วกด on แช่นี้
อ่า
แต่ถ้ามันยังไม่หยุดกระพริบยังไม่ต้อง on
ไม่ต้องรอเอามันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
อันนี้มันหยุดแล้วกด on แช่ครับผมครับ พอมันขึ้น on นี้เราปล่อยมือครับผมครับ30วิมันก็จะตัดเข้ามาที่ลาย
อ่า หน้าจอ
ครับผม แต่ว่าไอ้นี้ก็มีอยู่บอกแต่ว่าผมก็จะบอกทีนึง อันนี้คือเครื่องปกติแล้ว คือถ้าเครื่องปกติมันจะอยู่ที่ตำแหน่งสีเขียวลาย แต่ถ้าเครื่องอยู่ที่ตำแหน่งสีส้มนี้เมื่อกี้ เครื่องทำงานได้แต่ว่าเวลาไฟดับมันไม่สำรองไฟ
อืม
เราจะต้องมากด on แช่ตรงนี้
กดออน
อย่างเช่นนะ ถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้โหลดทำงานได้ปกติแต่ว่าเวลาไฟดับมันจะไม่สำรองไฟ
อืม
เหมือนกับว่าต่อตรงไม่ผ่าน UPS แล้วกด on แช่นี้
กดออนแช่
ก็ลองกด on ดู โอเคถ้ามันขึ้น
โอเคเรียบร้อย
on นี้ปล่อยมือครับผม30วิมันจะตัดเข้าสู่ลายครับ ขีดฝั่งนี้
แต่ปรากฏคือ
อะไรนะ
มันจะปรากฏ
ไอ้ขีดตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นโหลดที่ต่อผ่าน UPS ไอ้ขีดตรงนี้ถ้าไฟดับนานๆมันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเหมือนโทรศัพท์ของเรา
ให้เราเห็นใช่ไหมว่ามันหมดแล้ว
ใช่ครับผมครับแล้วก็ถ้าแบตเตอรี่ใกล้หมดมันก็จะร้องถี่ติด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 อย่างเช่นกรณีว่าไฟดับนะ ปุ๊บมันจะตัดอยู่ที่ตำแหน่งสีส้มแบตเตอรี่
อ๋อรู้
แล้วก็มันจะมีเสียงร้องสักนิดนานๆทีนึง
ว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด
คือตอนนี้คือเหมือนว่าไฟดับ มันไม่มีไฟเลี้ยงนะตัวมันก็เลยร้อง แต่ถ้าแบตเตอรี่ใกล้หมดมันจะร้องถี่กว่านี้ติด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 อย่างนี้ผมครับ
อันนี้ไฟดับแต่แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่
โอเคนะ แต่เครื่องคุมมันคือตัวสีฟ้านะ เดี๋ยวดึงมาข้างนอกก่อน
เนี่ยที่ยก
ใช่
เนี่ยอย่าลืม
ครับผม
เบรกเกอร์
เบรกเกอร์สีฟ้า
ปิดนี่ปิดก่อน
ส่วนสวิตช์ตัวนี้ อย่าใช้ในกรณีที่ว่า UPS อย่าเสีย อย่าช็อตขึ้นมา อย่าช็อตขึ้นมาปุ๊บ อันนี้จะต้องกด off หน้าจอก่อนแล้วก็มีเอาไขควงถอดน็อตสองตัวนี้แล้วก็บิดตัวลงมาที่ตำแหน่งใบพัด แล้วก็ off เบรกเกอร์นี้ลง คือไฟจะไม่ผ่าน UPS คือสามารถทำงานได้ปกติเครื่อง แต่ว่า UPS มันจะไม่ผ่าน UPS แล้วเพราะว่า UPS มันช็อตไง ในกรณีที่ว่า UPS มันเสียนะใช้สวิตช์นี้
ใช้สวิตช์นี้
แต่ว่าจะต้องใช้ไขควงเอาออกก่อนอันนี้แล้วก็บิดลง
แล้วก็บิดลง
ครับผม ในกรณีที่ว่า UPS มันเสีย
แล้วก็เปิ ดตัวนี้
อะไรนะ
แล้วก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ต้องปิดเลย
ต้องปิดใช่
เพื่อไม่ให้ไฟเข้ามาเลี้ยง UPS
ใช่ใช่
ในกรณีที่ว่า UPS มันเสีย มีกลิ่นไหม้อย่างนี้กลัวว่ามันช็อตอะไรขึ้นมานี้ อันนี้ใช้เฉพาะกรณีที่ว่า UPS มันเสียอย่างเดียวแต่ถ้าเครื่องปกติไม่ต้องมายุ่งเลยนี่ มีอะไรสงสัยไหม แต่ถ้า จะมาให้ไฟเข้า UPS เลยก็ดึงตัวนี้ออก หรือไม่ปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์นี้ ปิดตรงนี้ดีกว่า อ๋อแต่ว่าไอ้นี่
มันจะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงกล้องอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ใช่เคาน์เตอร์จะเลี้ยงหมด
คือ ที่จริงเขา
ต้องแยก
ออกแบบอันนั้น เขาน่าจะแยกต่างหากเลยของ UPS กับตัวอื่นไม่ควรที่จะพ่วงไปด้วย
อืม
ก่อนมีปัญหาจะได้เป็นของ UPS เลย อันนี้ถ้าไฟตรงนี้มีปัญหา
อืม
UPS ก็
อืม
อันนั้นไปด้วยไง
เดี๋ยวค่อยอันนั้นก็ได้เดี๋ยวค่อย ทำตัวแยก ตัวนั้นไว้แยกก็ต่างหาก
ใช่ไอ้พวกอย่างอื่น
ทำคัด ทำคัดอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ ได้ได้เดี๋ยวให้ช่างมาทำเพิ่ม
แบบก็บอกเขา
ได้ได้ได้
ว่า UPS เผื่อมีปัญหาจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่นไง
อืม อืมอืม
อันนี้ถ้าเราสับตรงนี้ปุ๊บตัวอื่นก็ร่วงไปด้วยไง
อืมอืมเคาน์เตอร์ไปหมดเลย
ใช่
อืม
เมื่อกี้ผมลองปิดแล้วไอ้กล้องฟ้องว่า
ใช่
เริ่มต้นใหม่
ใช่ใช่ดับหมด
คือพวกนี้คือมัน
ใช่ใช่
วันที่อยู่เดี่ยวมันเลย
อืมอืมได้ได้
เผื่อมีปัญหาจะได้ไม่ต้องไปโทษใคร
อืม
ลังจะได้อันนี้
ได้ได้เดี๋ยวช่างมาทำเพิ่ม
อย่า
เดี๋ยวมั่งก็ได้
แต่วิธีใช้มันมีแล้วใช่ไหม
จริงๆคู่มือก็มีในนี้แต่ว่าอันนี้ก็มีบอกคร่าวๆอยู่
วิธีการเปิดเครื่อง
ใช่ แต่ถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวผมเขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่เป็นเจ้าค่ะ
อ่ะ
เอ๊ะตัวเดียวตัวนี้
เครื่อง
อันนี้ให้ปิดเครื่องก่อนเลยครับ ปิดเครื่องนะ ก็ off หน้าจอจะได้อัพโหลด off อยู่ฝั่งนี้
อ๋อ อ่า
แค่ โอเคแล้วก็ off เบรกเกอร์หลังเครื่อง
แล้วก็แค่นั้นเองเนี่ยนะ
ใช่
แล้ว
โอเคครับผม
เรียบร้อย
เวลา on เครื่องก็ on อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้
ก็เปิด
ครับผม
ต้องถอดปลั๊กอะไรแบบนี้ไหมคะ
ครับ
เราต้องถอดปลั๊กอะไรไหม
ต่อปลั๊กก็ได้
มันถอด
ก็อีกนานไหมที่จะใช้
อะไรนะคะ
อีกนานไหม
อีกนานเพราะว่ามันอันนี้แค่ติดตั้ง แค่
ใช่
เดี๋ยวเครื่องอีก
โอเคผมต่อกันนะ อันนี้ก็ ไอตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเวลาใส่
อืม อ่า
จะใส่เป็นนะ
เป็น
แต่ถ้ากลัวก็ off เบรกเกอร์ไว้ก่อนก็ได้